ครับผมกับว่าตองดีครับผม โอ้รถกำลังไหลนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบครับว่า อาญะเลย หลังจากที่มารับแฟนแล้วครับ ก็ ไปทำธุระต่อ บรรยากาศครับ ตอนเลิกงานวันศุกร์ หรรษา ค่อยๆตอดไปครับ รถก็หลาย ก็ถือว่าเป็นปกติครับรถติดแบบนี้เพราะว่าอยู่ในนิคม ว่าแต่เลิกงานครับ ติดคือเก่าไปหม้องใดก็ติด จังไดก็ผู้ใดก็ขี่มอไซค์มอซาก็ ระวังครับค่อยๆขี่ครับรถมันหลาย อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครับแถวนี้ จะได้ก็ฝากด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ก็ เอาภาพบรรยากาศยามแลงๆครับ ตอนเลิกงานของพี่น้องชาวโรงงานเฮา แถวอมตะ ซิตี้ครับไม่เบิ่ง ว่าชีวิตโรงงานนั้นเป็นจั่งใดครับตอนเลิกงานไปเฮ็ดงานนี่แหละครับ ชีวิต พี่น้องชาวโรงงานเฮาครับ ก็เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งครับรถติดก็ได้ โอ้ครับ ข้างขานี่ก็สิเป็นน้อง บิ๊กฟูดครับพี่น้อง ถึงง่ายมากอะ วันศุกร์ วันเสาร์ หม่องคลายเครียดครับ หลังจากเราเฮ็ดงานมาเหนื่อยล้าแล้วก็ คลายเครียดกันบ้างครับมีผ่อนคลายกันแหน่ นี่ก็จะเป็น แยกวัดใจครับ แยกวัดใจแล้วก็แยกวัดน้ำใจครับ ได้หลายอย่าง <laughs> แต่ก็ระวังครับ แล้วก็ค่อยๆไปครับ ไปเร็วหลายบ่ได้อันตราย เมื่อกี้มันก็ติดย้อนเพราะว่ามันเป็นแยกครับเพราะว่า แยกเขาใน ตัวสะพานสีแน่ แยกออกมาทางเส้นสามสามหนึ่งครับ พอรถหม้องนี้ได้ก็ นี่ครับก็โล่งๆนิดจักหน่อยครับ บ่ได้ครับจะไปติดอีกที่ก็ ตรง สี่แยกไฟแดง ออกเอ่อเส้นสามสามหนึ่ง คลิปนี้ก็เป็นการเอ่อเอาภาพบรรยากาศยามแลงๆตอนเลิกงานของพี่น้องชาวโรงงานเฮามาให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับเด้อ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ